ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มีวิธีเปลี่ยนเฟืองถังปั่นม็อบนะครับ รุ่น Supreme Spin Mop ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่สุดของถังปั่นนะครับ ยี่ห้อ Swash จริงๆสามารถเปลี่ยนได้กับหลายยี่ห้อ แต่ว่าต้องดูวิธีถอดแล้วก็ขนาดของเฟืองเอง โดยที่วัดเองในภายหลัง แล้วก็ลองเทียบกับร้านค้าดูนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็มีร้านค้าประจำที่ผมซื้อมานะครับ คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการถอดเปลี่ยนให้ชมกันนะครับ ปกติแล้วเฟืองที่จะใช้กับถังปั่น Swash นะครับ ก็จะมีเฟืองเล็กสองตัวนี้ที่เห็นกันบ่อยๆถอดเปลี่ยนง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีเฟืองรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีเฟืองใหญ่ แล้วก็มีเฟืองอีกขนาดหนึ่งที่ไม่โชว์ในนี้ แล้วก็มีเฟืองรุ่นนี้ จริงๆแล้วรุ่น Supreme Mop ที่ผมจะสาธิตไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับ จะมีอยู่เฟืองสองตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งไม่มีในนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดนะครับ อาจจะยากนิดนึง แต่ก็ไม่ยากเกินไป การถอดถังปั่น Swash นะครับ รุ่น Supreme Mop ก็ใช้ไขควงแค่ตัวเดียวนะครับ อันดับแรกให้หงายขึ้น ลองดูก่อนนะครับ ถังปั่น Swash รุ่นนี้มีน็อตทั้งหมด สิบ ตัวที่ต้องไขออกมานะครับ รวมกับน็อตที่ต้องถอดตอนแรกเพื่อเปลี่ยนเฟืองอีก สี่ ตัวทั้งหมดเป็น สิบสี่ ตัวนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด แล้วก็เก้าสิบ อีกด้านบนนะครับ สิบ ตัวสำหรับการถอดฐานออกจากตัวถังนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็อีก สี่ ตัวสำหรับการถอดเฟืองตัวเล็กนะครับ ซึ่งรวมทั้งหมดเป็น สิบสี่ ตัว เดี๋ยวเริ่มถอดตั้งแต่ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะก่อนอื่นนะครับ ต้องถอดเฟืองออกก่อน ตัวนี้เป็นเฟืองที่เขาทำมาให้เปลี่ยนง่ายสำหรับรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ ที่สามารถถอดเปลี่ยนเฟืองตัวเล็กได้เลยครับ ค่อยๆถอดออกมาแบบนี้นะ เราก็ระวังหล่นด้วยนะครับ ตอนถอดก็ให้ใช้มือดันๆนิดหนึ่ง ต้องดูว่าด้านไหนนี่ครับ ดันแบบนี้นะ มันจะมีด้านนี้จะทึบๆ แล้วก็ด้านนี้จะมีเว้าให้เปลี่ยนเฟืองนะครับ ถอดเฟืองออกมาได้ ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมาเปลี่ยนใหม่ๆอยู่เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งด้านนี้ ตอนถอดก็ให้หมุนเบาๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้น็อตเขาเป็นน็อตหมุนกับพลาสติก หมุนแรงไม่ได้ ถ้าหมุนแรงเกินไป เดี๋ยวพลาสติกจะหวานเอา อันนี้ก็เบาๆนะครับ ในการถอดก็เช่นเดียวกัน ค่อยๆจับแบบนี้แล้วก็แงะขึ้นมา ดูว่าเฟืองจะหล่นไปด้านไหนด้วยนะครับ แล้วก็ใช้มือช่วยดัน น่าจะด้านนี้นะครับ แล้วก็ดูพลาสติกด้วยนะ เอามือดันให้เขาอัดติดพลาสติกไว้นะครับนี่นะ นี่แบบนี้นะครับ สังเกตดูเราจะกดไว้แบบนี้ ไม่งั้นเขาจะหล่นตกออกมานะครับ ของผมตัวนี้ใช้มานานแล้วนะ ดูลักษณะนะครับ จะแตกอยู่แล้วนี่นะครับ อ่า นิดหน่อยปรินิดหน่อยไม่เป็นไร ด้านนี้ยังใช้ได้ อ่านะครับ น็อตทุกตัวขนาดเท่ากันหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวสับสน เราถอดน็อตออกหมดแล้วนี่นะครับ ไม่มีแล้วนะ ทั้งหมดด้านล่างทุกตัวนะครับ หลังจากนั้นก็จับหงายขึ้นมา เราจะถอดตัวฐานนะครับ ออกจากตัวเครื่อง ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีรูอยู่ตรงนี้ สังเกตดีๆจะมีน็อตอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะ ลองสังเกตหัวน็อตนะครับ ด้านในจะเป็นหัวน็อตอยู่นี่นะครับ อาจจะมืดนิดนึงจริงๆข้างในเป็นหัวน็อตนะครับ นี่นะ จะมีหัวน็อตอยู่ทั้งหมดสองตัวสองฝั่ง ฝั่งฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ ถ้าเราดูด้านใน ก็จะเห็นในส่วนที่เป็นหมุด จะเห็นว่าซ้ายขวามีเหมือนแท่งพลาสติกทิ่มเข้าไป จริงๆมีน็อตอยู่สองตัวที่ต้องขันด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเฟืองแล้วก็ฐาน เราจะถอดฐานออกจากตัวถังนะครับ เพื่อมาดูรายละเอียดด้านใน ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาถอดน็อตที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ เสร็จแล้ว ก็จะได้ฐานออกมานะครับ เป็นชุดควบคุมนั่นเอง ปกติแล้วถ้าเกิดดูภายนอกนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีถังแบบนี้อยู่หลายๆคนอาจจะงงๆนิดนึงจะถอดยังไงนะครับ จริงๆเขามีหัวน็อตนะ ตรงนี้นะครับนี่นะสำหรับแกนตัวนี้นะครับ แกนพลาสติก ถ้าเกิดมันแตกหรือมันอะไรก็แล้วแต่ เราจำเป็นจะต้องถอดตัวถังด้านนอกออกนะ ให้เอียงตรงนี้ประมาณ สี่สิบห้า องศาแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ดึงออก เขาจะมีหมุดอยู่เป็นสลักอยู่ตรงนี้ ก็ดึงออกมาประมาณ สี่สิบห้า องศา ดึงงัดแรงๆแบบนี้นะครับ เราค่อยยกตัวสีขาวนี่ออก เราจะสามารถขันน็อตเพื่อเปลี่ยนแท่งตัวนี้ได้นะครับ แท่งตัวนี้น็อตอยู่ด้านนี้ แบบนี้นะ ลองมาดูด้านล่างนะครับ เราก็จะได้น็อตตัวมือสักครู่สองตัวก็เก็บไว้นะครับ เป็นขนาดเท่ากันนะ ด้านล่างหลังจากที่เราถอดมาแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีแกนอยู่สองแกน ตัวนี้จะมีน้ำมันเคลือบจระบีนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็มีแกนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับ หลังจากที่ถอดฐานได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวข้อเฟืองใหญ่อยู่กันน้ำอะไรทำนองนี้นะครับ ผมถอดออกเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ อย่างที่เห็นเขาจะมีแกนตรงนี้อยู่ แกนตัวนี้มีเพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้ความแข็งแรงเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้สอดเหล็ก แกนถังด้านบนสอดลงไปตรงนี้ จะทำให้มีความแข็งแรงระหว่างเฟืองแล้วก็ฐานตัวนี้นะครับ เวลาทำงาน เขาก็จะแบบนี้นะครับ ถังปั่นตัวนี้ แล้วก็มาหมุนเฟือง หมุนเฟืองเล็กตัวนี้ แตะกับตัวนี้นะครับ สำหรับการทำงานของชุดเฟืองชุดขับเคลื่อนด้านล่างนะครับ ขณะที่ประกอบอยู่กับถังเนี่ย เวลาเราเหยียบนะครับนี่นะ ก็จะประมาณนี้นี่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า เราไม่ได้ประกอบเราก็เดี๋ยวหมุนอีกด้านหนึ่ง จะได้เห็นชัดๆ อ่า นี่นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ระยะห่างที่ที่ผมสังเกตนะครับ ก็ตอนที่เราเหยียบนี่นะครับ ระหว่างที่เรากดแท่งตัวนี้จะเลื่อนเข้ามานี่นะครับ เลื่อนเข้ามานะ แล้วก็มาดันให้เฟืองตัวนี้ตัวใหญ่นี่นะ หมุน แล้วมาทำให้เฟืองตัวเล็กหมุน แล้วก็เฟืองที่เป็น anti run back ตัวนี้นะครับ จะไม่หมุนกลับนี่นะ ก็จะไปดันให้แกนตัวนี้หนีบ เฟืองหมุนนะครับ หนีบเป็นการหนีบนะ หนีบเพื่อให้แกนของ ถังหมุนทั้งสองแกนนะครับ แกนนี้ด้วยแล้วก็แกนนี้ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับด้านในการหมุนนะนี่นะ หมุนพร้อมกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถังล้างหรือถังปั่นนะครับ สำหรับแกนใหญ่เฟืองใหญ่ก็อยู่ที่ถังปั่นแห้งนะครับนี่นะ สำหรับตัวนี้ก็อยู่ที่ถังล้างฝุ่นอ่านี่นะ จะหมุนช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้หมุนเร็วอ่านี่สังเกตดูนะครับประมาณนี้นะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนปกติแล้ว ส่วนใหญ่ที่แตกก็จะเป็นเฟืองเล็กตัวนี้ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาผมมีร้านแนะนำนะ เดี๋ยวผมจะใส่ร้านไว้ให้ใต้คลิปก็เข้าไปดูได้นะครับสำหรับเฟืองตัวเล็กเนี่ย ก็ขนาดตามหน้าร้านเลยชัดเป๊ะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ซื้อได้นะครับ เปลี่ยนได้ง่ายๆตามคลิปนี้แหละ แล้วก็สำหรับเฟืองใหญ่ อันนี้เป็นเฟืองที่มีโค้ดตรงกันกับตัวอุปกรณ์ตัวนี้เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับโค้ดลองสังเกตดูเห็นไหมครับ นี่จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะ พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ นะครับ แล้วเราลองมาดูตัวนี้ นี่นะครับ เห็นโค้ดไหม พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ เหมือนกันนะครับ สำหรับเฟืองตัวใหญ่ก็เปลี่ยนที่ฐานด้านล่างตัวนี้ แล้วก็เฟืองตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้หายากสักนิดหนึ่งเป็นเฟืองที่มีสองชั้นสำหรับตัว Supreme นี่นะครับ ก็จะเป็นเฟืองตัวเดียวมีด้านบนใหญ่ แล้วก็มีด้านเล็กตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่แตก ผมก็เลยยังไม่ซื้อมานะครับ ส่วนตัวที่ผมซื้อมาใช้กับที่บ้านอีกตัวหนึ่งตัวเล็กก็จะเป็นเฟืองขนาดนี้ ลองดูนะครับ มันใกล้เคียงกันมากเลยนะ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะไม่มีด้านบน ไม่มีแท่งแกนด้านบน ตัวนี้มีแกนด้านบนเป็นของรุ่นอื่นนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เป็นของรุ่นอื่นเช่นเดียวกัน นะครับ ต้องเปิดดูของคุณแล้วก็เทียบกันเองนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นเล็กนะ ก็จะมีอยู่เท่านี้ที่ผมซื้อมานะครับ จริงๆมีหลายรุ่นลองถามร้านก็ดูว่ามีรุ่นของคุณหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลองเทียบเคียงหน้าร้านดูนะครับสำหรับรุ่น Supreme Mop ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเฟืองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบกับเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ลองสังเกตดู ด้านล่างถ้าใช้มันนานๆ สนิมขึ้นนี่นะครับ ตัวแกนเนี่ยสนิมขึ้น ฉีดโซแนกสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะถอดหมุนเกลียวได้ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีโซแนกหรือไม่ได้หล่อลื่นเนี่ย สนิมขนาดนี้ระวังเกลียวหวานได้นะครับ ก็การเปลี่ยนเฟืองตรงนี้ต้องถอดตัวนี้นะ ถอดตัวน็อตใหญ่เมื่อสักครู่ ใช้ประแจหกเหลี่ยมหมุนออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันประแจหกเหลี่ยมทั้งคู่เขาต้องการความแข็งแรง น่าจะแกนใหญ่พอสมควรนะครับ ตัวนี้เป็นแกนหลักเลยนะ ต้องแข็งแรงพอสมควรนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ ถอดได้นะครับ กดแรงๆแล้วก็ถอดออก เราสามารถเปลี่ยนได้หมดเลย อยู่ที่ว่าหาอะไรได้หรือเปล่านะครับนี่นะ ถอดแยกชิ้นได้นี่เลยนะครับ ค่อยๆถอดแล้วเปลี่ยนทีละชิ้น ไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเฟืองเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ กดจะยากนิดนึงเพราะว่าเขาไม่ได้ติดแกนนะ หลังจากนั้นประกอบเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อย่าลืม ปิดพลาสติกด้วยนี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะ แล้วก็หมุนน็อตให้เรียบร้อย มีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ แล้วก็จะมีสปริงด้วยนะครับ สปริงตัวนี้เป็นสปริงรุ่นใหญ่นะ สปริงที่งัดอยู่ตรงนี้เพื่อเพิ่มแรงทำให้เขาเด้งกลับนี่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้เลยทั้งแกนทั้งสปริง จุดหลักๆที่จะเสื่อมก็ส่วนใหญ่จะเป็นเฟืองนี่แหละนะครับ เฟืองแตกบ้าง เฟืองรูดบ้างสำหรับคนที่เหยียบหนักๆนะครับ ก็เท่านั้นเอง ส่วนสปริงไม่ค่อยมีพัง ไม่ค่อยมีหักนะ ก็ยังดีๆอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ให้ทบทวนย้อนกลับ ให้หมุนเท่าเดิม ถ้าเป็นไปได้ระหว่างที่คุณถอดออก คุณควรจะใส่ตะกร้าหรือแยกชุดเอาไว้นะครับ แยกชุดน็อตเอาไว้ แบบนี้ ก็จะเห็นได้ชัดแล้วก็ประกอบคืนได้เท่ากันนะครับ แยกชุดน็อตออกเป็นชุดๆเอาไว้แบบนี้นะครับ สำหรับการประกอบกลับก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็คือการย้อนกลับเท่านั้นเอง อันดับแรกเราก็ต้องถอดครับ เอาเฟืองเล็กด้านล่างออกมาก่อนตรงนี้นะครับ ให้ว่างๆแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ เราใส่ ที่ครอบเฟืองตัวนี้ลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำหรืออะไรกระเซ็นโดนดีกว่านะครับ หลังจากนั้นก็ให้วางชุดนี้เข้ามานะครับ โดยที่ให้ส่องดูด้วย ว่า แกน เข้าช่องระหว่างแกนรูปตัว L หรือเปล่านะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่ก็เข้าช่องแกนรูปตัว L แล้วนะครับ พร้อมกับส่องดูน็อตด้วยนะครับ ว่าน็อตเข้าที่หรือเปล่า แล้วก็ชิดหรือเปล่านะครับ อันนี้คือชิดแล้วนะ โอเค เรียบร้อย ให้เราหมุนน็อตด้านล่างก่อนนะครับ หมุนเบาๆนะครับ ถ้าหมุนแรงอาจจะเกียร์หวานได้เนื่องจากว่าน็อตเขาขันตรงลงไปยังพลาสติกนะครับ พลาสติกค่อนข้างจะ เนื้อนิ่มนะ เนื้อนิ่มแล้วทำให้ ไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะครับ สำหรับการขันน็อตลงพลาสติกจะเกลียวหวานได้ง่ายมากนะครับ ต้องหมุนเบาๆ โอเค ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับน็อตด้านบนจะขันยากนิดนึง สำหรับคนที่มีไขควงที่เป็นแม่เหล็กก็จะง่ายหน่อยนะครับ แต่ว่าผมไม่มีของผมแม่เหล็กเสื่อมไปแล้วนะครับ ก็ใช้วิธีใช้กาวสองหน้าแบบบางนี่แหละครับ มาห่อให้น็อตไม่หล่นนี่นะครับ นี่นะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็หมุนทิ่มลงไปตรงๆ ตามรูน็อตเมื่อสักครู่ให้ดูดีๆด้วยนะครับ ตรงแล้วนะ นี่นะครับ ก็หมุนลงไปเลย หมุนเบาๆ โอเค ให้รู้สึกตึงๆมือก็พอนะครับ เดี๋ยวเกียร์หวานนะ เราก็ถอด อ่า นี่นะครับ ถอดออกมาแล้ว นี่นะครับ น็อตอีกตัวหนึ่ง แล้วก็หมุนมาให้ตรงรูน็อตนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการหมุนน็อตเพื่อยึดฐานเข้ากับตัวเครื่องนะครับ ตัวถังนะ หลังจากนั้นเราก็คว่ำอีกรอบนึงนะครับ เพื่อที่จะใส่เฟือง ทั้งสองตัว ตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ วิธีใส่ก็ให้กด กดไว้แบบนี้ให้เขาชิดอีกด้านหนึ่งเอาไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆใส่ ถ้าใส่ไม่ลงหรือใส่ไม่ได้ก็ให้กดนิดนึงนะครับ บีบนิดนึง บีบตัวเหยียบนะครับ เพื่อให้เฟืองเขาขบกันได้ถูกต้อง แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ ให้ดูดีๆว่าด้านไหน แล้วก็กด กดแตะไว้ แล้วก็ใส่ ถ้าไม่ลงให้กด ให้เขาหมุนก่อน โอเค เสร็จแล้วครับ กับการเปลี่ยนแล้วก็ประกอบกับ ตัวถัง Supreme Mop นะครับ ตัวนี้ ลองกด อ่าทุกอย่างกลับมาปกติ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถหมุนได้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ ถามมาได้ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ หรือจะทักมาทาง Facebook Chat ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมจะรีบหาข้อมูลมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆ ไม่ยากมากนะครับ สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ เพียงแค่ซื้ออะไหล่เท่านั้นเอง ส่วนร้านอะไหล่ก็เดี๋ยวผมจะรวบรวมไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ลองเข้าไปดูร้านได้ ลองทักไปถามทางแม่ค้า หรือเจ้าของร้านดูได้ว่าอะไรมีเพียงพอไหม มีอะไรตัวไหนบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาประมาณเท่านี้ หวังว่าน่าจะได้รับประโยชน์กันทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ